โอ้ได้อย่างนี้มาต้อนลูกดิบ่ โอ้ยยังเลย <laughs> สบายดีแม่คือแต่คือแต่เนาะเออกระจิตเนี่ยไอ้ฮู้เด้ กระจิตนี่ อืม
มา
เออ เอออยู่อยู่โอ้ ไอ้เบิ่งจะต่อไอ้ยังฮู้ โอ้
แจ๊บบาดมือ
หลายเลยดิ
เขาได้นะ มองคือ
มี
อัน แบนในมือได้ไหมใช่ ฮะ
ฟังนะ อยู่ในกระเป๋าน้อง
โอ้ได้อย่างนี้มาต้อนลูกดิบ่ โอ้ยยังเลย <laughs> สบายดีแม่คือแต่คือแต่เนาะสบายดีพ่อสบายดีแล้วเราบ่ลงหญ้านะ
โอ้ยยายังละลูกเอ้ย
ยังหลายเนาะไปไปนักนักนักไปไป มาแต่หน้าไปน้องเลย
ฮะ เยี่ยว
ครับ
คือไปช่วยเจ้าคือไปช่วย
เชิญได้น้องพรนะ
อันนั้นมัน
ฮะ
เจ้าเอิญอย่างไปแบบ
ฮาว
แม่น
เฮ็ดเป็นบ่
บ่เป็นก็ต้องเรียน ไป เอาลวงเนี่ยแม่เฮ็ดตาลงครัวงได้
ลองบาดมือนะน้องเด้อ กระจิตตาย <laughs> เออกระจิตเนี่ยไอ้ฮู้เด้ กระจิตนี่ กระจิตนี่ตายหนาวนี่สะเงียดเนาะ หนาวสะเงียด กระจิตนี่ตาย กระปูเด้น้อง
เรียก
อะอะเลี้ยง
เลย
หมูเด้ อะลิ แกงหน่อไม้อีกแล้วน้อง พวกหมอนี่ต้องมากินแกงหน่อไม้ดิเนาะ แต่หน่อไม้ไผ่บ่
เลย
อืม อย่าให้ครับ อย่าให้เล็กน้อยมาดินี่นะแม่เด้อ เล็กน้อยหนีไป สบายดีกล้องเลยนี่
สบายดีเด้อ
ตกลง อย่าลดมือเลย อืม โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้สิสิเออ เออ จะจับเอาผ่าน จับผ่าน นะ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเลยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้น้องพรเลย อืม
มา
เออ เออได้บ่บัดนี้เบิ่ง เบิ่ง เอาไหม เออ <laughs> บ่ได้บ่ได้อ่ะ เอาเลยอ่ะตอกเลย โอเค เอาอย่า เอา เอา
มันคือคือกันนะ
เอายามันดอก มันบ่ซ้ำกัน โอ้ ฮึบ ฮึบ
น้อยไปน้อยไป
น้อยไปน้อยไป อืม แห้งเนาะเจ้ากันเนาะ เก่ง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  เบิ่งไงจะลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเป็นแต่เจ้าบ่ ให้เฮ็ดเป็นด้วยกันได้ ได้แล้วเนาะ จับเลยจับกล้องเลย
เห็นหมดเลยเด้
เห็นอยู่บ่ คืออยู่บ่เท้า <laughs> วู้ เก่งดิ เฮ้ย ตะปูมีว่าตะปูนะ
ปูมิ
ฮะ
จับแขกมันก่อน
ฮะ
อ้าว
ปูกล่องไหม <laughs> จะให้จะได้กินนี่ ฮะ
อ้าว
ฮะ
สามอันก็บ่ได้อีกบ่นี่
เอาเจ้าเท่ก็ได้จะกินนี่
แทงมันกินได้ก็บ่ได้อะ แทงไปก็บ่ได้
ยับมาอีกดู ยับยับมาพี่ อ่ะ ยับมันนะเป็นยัง
บ่ได้
เอาเลย
มันตอกนะ
ฮะ
มัดเอา
บ่ตะปู ปูแปดเขาก็มีเอ้ยตะปูหกเขาก็มี อยู่ทางเฮือนน่ะ จักสิจักสิบ่ตะปูหก
เลย
อืม
ขึ้นไปเอา
ได้ไหม
ขึ้นไปเอา
เออ พอดีทั้งประตูนเพิ่น ให้เฮ็ดหัวพี่น้องกันเนาะ เฮ็ดหัว อ่าสิปลูกผักมั้งนี่เนาะอืม <coughs> ส่วนน้องคนนี้ก็แม่น สิแกงหน่อไม้บ่ เมนูหน่อไม้ พี่น้องกันเนาะ เมนูหน่อไม้อย่างเดียว ทางนี้ มักขนาดเมนูหน่อไม้เจ้านี่เนาะ ทำไมก่อยังไฟนี่บ่เนาะ
เลย
อ่าผักอ่อนนะ ยอมรับมาแล้วว่าจะสั่งไฟนี่อ่อนแต่ว่า กระเพาะพี่น้องเอ้ย บ่เรื่องกระเพาะ กระเพาะฮ้อนปุดๆๆตัวละ ครับโอ้น้ำก็แห้งเนาะ น้ำในแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ยัง
แกเรียนกู
ตกใจ ตื่นบ่ เชิญได้กิน
แกง
แกงคือเก่า แต่คือบ่ต้มผัดเอาเนี่ย
เป็น
บ่เป็นบ่ นี่หยังซื้อกระเทียมมา ซื้อน้ำมันหอยมา
มันก็คม
ฮะ
มันบ่คม
แล้วก็ต้มก่อนแหละเนาะ มีแต่เมนูแกงเพิ่นน่ะ เมนูเมนูอันผัดจักบาทดูเป็นบ่เมนูผัด
บ่เป็น
เป็นบ่ ผัดหน่อไม้ใส่โหระพาก็คักกันเด้เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่เคยผัดหน่อไม้
บ่เคยผัดหน่อไม้เคยแต่แกงเนาะ
โดย
เอ่อถ้ามีระบามีเวลาระบาสิสอนเนาะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสับ ใบโหระพา โอ้ยคัก จะว่าแอมเด้แอมเด้แอมเด้เจ้า ใส่พุ่นก่อนบัด เอาเบิ่งป๊อโดค้อนคือใหญ่แท้คือ เฉพาะค้อนนั่นก็ ย่างจนเซเลย หึ เอาลองเบิ่ง โอ้ หอยหมูเขาได้เด้อ แม่น
ตะปูตัวนี้
แม่น ครับ ครับ วางมือเลย ครับ เออเออได้แล้ว <laughs> อยู่อยู่บ่
ตอกไหม
เอออยู่อยู่โอ้ เก่งเก่งเก่ง จำให้จำให้ เอ้าคือที่
ปูคด
<laughs> จะผูกคนกูเอาเลย ครับ ครับโอ้ยผมแม่นเลยนี่ <laughs> ว่าผมแม่นเลย ครับ เดี๋ยว ได้บ่ ครับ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 โอ้ ผมแม่นปานใดเจ้าเนาะ
อ้า
เออ
ขุดขุมบ่ถึกได้นี่
คือคุมบ่ถึกอย่ามันออกมา นี่เขาเลย จับต่อตรงๆเลยน้องพร ต่อเข้าไปตรงๆเออ อืม
หนักตัวนี้ก็พอแล้ว
หึ
หนักกว่าตีนี่
นักกันดี <laughs> บ่ได้ถึกอ่ะ เบิ่งไอ้เบิ่งจะต่อเองฮู้ ต้องตอกช่วงช่วงนี้มันนะ หาบ่แล้วบ่ได้ตอกหันตอกตอกรักเลยเชยพอ
ตรงนี้
แม่นตอกตอกรักเลย โอ เคให้มันถึงงั้นเด้อ ให้น้องเพิ่นเฮ็ดพี่น้องกันเนาะ ให้น้องเราเฮ็ด มาให้สิตอกจิกให้ก่อนนะ
นี่จังซี่แม่น
อืม อืม ครับ อืมนั่นน่ะ นั่นก็บอกว่าสินะ
ดอกเดียวปะ
ตอกเรือก็ได้นะ
จังซี่ดอก
ฮะ บ่
นี่
เออ เออ จะไปมาทางนี้มาถึงมาดิโอ้ โอ้เกือดิเกือตอกก็ได้เกือดิ เอาไปมาสนเรื่องมาเดือลายบาทเลย งานมันนะ ไปเลยแล้วตอกกันเลย เป็นยังบ่เป็นยัง อ่า มือไม่ มือไม่ไม่อ่อนแท้เกิด โอ้ พอจะเป็นลูกสะใภ้ บ้านอื่นบ้านไกลได้อยู่บ่พี่น้องเลยเนาะ
บ่ผ่านดอก
พอผ่านบ่ นึ่งข้าวเป็นอยู่แล้วว่า
เขาก็บ่เป็นปานใด
นึ่งข้าวก็ยังบ่เป็นปานใด <laughs> ว่าเอาไปเลยบาดนี้ ฮ้อนเพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะ เมื่อยที่เพิ่น
นี่เนาะ
ฮะกะห้างเลย
นี่
โอ้
สิใส่ตัวนั้นเด้ ใส่ตัวดำๆมันเด้
ใส่ตัวไหน
แนวเฮามุงหั่นนะ
เจ้าสิมุงบ่เจ้าสิพากันมุงคานบ่ เออ
แล้วใส่ก่อนจังมุงบ่
เออธรรมดานะ มุงหลังก็ได้หรอก
นี่เนาะ
อืม อืม ยับอีก
จับขึ้น ขึ้นไปจำลูก
ยับยับอีกยับไปอีก เออ ครับหาค้อนบ่เห็นมันปุ๊ <laughs> หาแล้ว <laughs> เรื่องมาจากเมื่อดำหน้า เฮ้ย
ได้ปะ
ฮะ นี่อ่ะ อัพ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 อ่ะอ่ะ โอ้ เก่ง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  ไป อัพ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 
เอ้า
เฮ้ยกำลังย่อง อัพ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 เอ้ยเอ้ย อัพ อู้ โย เก่งกันเนาะเจ้ากันเนาะ เออ ครับ ครับ อ่ะโอ้จำกิมิมปานมาเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย เออ <coughs> มานี่ก็ได้ ต่อไปได้นี่ ถึงบ่
ตัวนี้บ่เทิงตัวนี้
บ่ถึงบ่ ได้ได้เลย เอามัน อืม เอามันดอกตักเลย เลยต่อกลางก็ได้ โอ้ <laughs> ฮึบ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 ถึงบ่เนาะตะปู
เทิง
ถึงบ่โอเค <coughs> ฮึ
นี่มันคือบ่เข้า
ฮึ เขา ไม่ได้ตัวนี้นะ
บ่ได้ปะ
ได้ต่อเขา เอ็งเอฟโบเขา
ไอ้ กำลังใช่ไหม
กำลังอยู่ เบิ้ง ครับ กำแพง เอ้ย ตอนนี้ นี่ เบิ้งไอ้กับสีขาวบ่ล่ะไอ้ก็จะกับเขากันจ้ะ ให้มันอยู่ โอ้ ย่องใส่เลย มา ตะปู ปูแปะ ตั้งมันแน่นเลย เนาะ เบิดตอนนี้ เบิดห้าวบ่ เบิดแต่เนาะ บ่มีห้าวเนาะ หา หาห้าวใส่บัตรมาใส่บัตรเบิดละ ฮะ พอเฮ็ดไปแล้วเนาะ มาจากหามาใส่ไหมเนาะ
ให้ทางพอเอิญให้เจ้าตัดไม้หน่อยก็ได้
อืมตัดแบกมาไว้เนาะ ให้คือการให้จังก็ได้ ไปคุณน่ะไปขึ้น โอ้ โอ้ เป็นรูปเป็นร่างเนาะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องไอ้บ้าน เป็นรูปเป็นร่างจังหน่อยแหละ หอยบ่อยสร้างมื้อนี้ ไล่หอยบ่มื้อนี้
ฮะ
หอยบ่มื้อนี้ หอยบ่ ฉันยอมเดี๋ยวน้ำเจ้านี่
ฮะ
เดี๋ยวก็บ่ถึก
บ่เกี่ยวใครนะ
บ่เกี่ยวเจ้าบ่
ประมาณชื่อก็ประมาณ
บ่บ่เกี่ยวบ่เจ้า เออ
แต่รถมันแข็งเนาะ ได้ไปยาวไปเลย
หึ
เป็นบ่พอ
ฮะ
แฟนบ่พอเป็นปลาลม
บ่พอแค่นั้นบ่
ฮะ
เออ
หมดแล้วนะหมดเรียรอแล้วปะเนี่ยนะ บ่พอจาก บ่พอกับมันบ่หลายดอก สิบสี่เซน
บ่พอสิบสี่เซน โอ้
มันบ่เทิงได้มันบ่เทิง พยายามมันเนาะใส่ไว้ได้เนาะ
ข้างหน้าบ่
ข้างหน้าได้ หลัง
ข้างในตัวไหนบ่พอน่ะ ตัวนี้บ่
แม่น
ข้างหน้านี่เหรอวะ ไปข้างหลังเนาะ ข้างหน้าพี่
ทางทาง
ทางมาเลย
เออ
ปาดนี่แหล้ว
พอสี่เซน
โอ้ยเนาะ
สี่เซน
ผู้กระเทินเนาะ ไปหาใช้มาใส่บัดนี้
เด้อลุงหนวด ลุงหนวดเอาไปคิดก็เห็นว่า ตัดตัวนี้เอาตัวสั้นๆมาต่อตัวนี้
ไม่สลาแล้วเป็นยังใส่บ่
มันก็บ่เข้ากันติ
ย่อย
ตัวนึงเอาตัวนึงตัวนึงเอาตัวนึง
ยก เฮ็ดไปนี่แหละ บ่บ่มันบ่ถึงพี่น้องเอ้ยนี่เนาะสิบสี่เซนแล้วอ่ะ ผู้กระเทินเนาะ
บ่บ่เอาลุงเอาตัวนี้เลยใส่มัน เอาตัวนี้ใส่เลยจะเล่นเลยเตอร์
บ่ถึง บ่ถึงอันนี้
บ่ถึงสิบสี่เซนที่นี่นะยามาละ นี่ มันฮอตแค่นี้ มันฮอตวางนี่ มันฮอตวางนี่ไหม มันหมดทางออกแล้วหมดทางอันนั้นเลย
เอาทาง ทำประตูนไป
ประตูประตู เอาไปเอาไป
เพ่เพ่เพ่
เอาพี่ก่อน
มันแป้นบ่พอนี่ มันแป้นบ่พอ ดึงก็ใช้ระบาดนี่ สิบสี่สิบสี่เซน บ่พอสิบสี่เซน
ใส่เลยนะเราจะมันเป็นยังไง
ฮะ
เคยเอาใส่อยู่
เฮ็ดแบบไหน
ฮะ
เฮ็ดแบบไหน
เฮ็ดได้ เอาเฮ็ดแบบนี้แล้วนี่ แต่มันบ่ถึงส้นตัวนี้นี่
เออเฮ็ดแบบอย่ามัน
ยามันละมันบ่ถึงน้อยเดียวนึง ตื่นมาก็ประมาณนี้ซื่อ
เออ เออมันก็สิได้นะมันบ่มี
อ่า
เฮือนประตูมีตู้ก็บ่มีบ่จักแผ่น ฮะ ต่อบ่ มันสิต่อแบบไหน
โอ้ยสร้างว่าแต่เจ้านะ
ต่อ ต่อก็ได้จะต่อก็ได้
ก็ได้เลยต่อเลย
ต่อได้บ่ ต่อบ่
ต่อต่อแต่มันบ่งามนะต่อได้
เออ
บ่งามนะต่อได้
บ่ต่อดีกว่านะ
เออได้บ่
นาเดียว
เออ
เอาเลยเลย
เอาเลยก็เอาเลยว่าว่าก็คักได้เอาเลยก็เอาเลยได้
เออเอาเลย เออ
ยังสิต่อ
เอาบ่บ่ต่อเอาเลย
เอาเลยเอาเลยแล้วก็เล่นเลยเถอะเล่นเถอะแล้วก็ขึ้นมา
อืม
เอาเบิ่งงามบ่เด้อลงเด้อ
<coughs> หรือว่ามีบ่ใช่ไหมเป็นเธอไม่ตู้เจ้า จักแผ่น
บ่ฮู้จะไปเบิ่ง
หึ ไม่ไม่อันพอน้องพันธุ์นะ
ไม้แป้นน่าจะมีว่า คือมีแต่เสากับไม้เสี้ยน
เออได้แล้วจ้ะ มันเหลือนิดเดียวนะดิ สียังบ่ถึง บัดคักบัดแน่ดิเนาะ
นี่เด้อไปหลักอันอยู่เด้อ
ฮะ บ่
เจ้ามาตูนไปลักเอามาตูน
เบิดคัก
ไปลักเอาไปเซ็น
เบิดคักก็เบิดแน่ดีนี่ โอ้ แบบเพราะว่าเฮือนน้องเพิ่นนี่เฮาเฮา เพิ่นเฮ็ดทางเฮ็ดนี่เฮ็ดแบบว่าบ่ให้ไม้มันเหลือหลายนะพี่น้องเนาะจนบ่พอบาดนี้ บ่พอสิบสี่เซนจ้ะ
ธรรมดาไม่เอาตัวเฮ็ดประมาณเรือผมพอ
เออ
ประมาณจะมันเรือ เอางบตัวพอดีพอดีบ่พอ
อืม
เอาเลยเจ็ดแปด
เจอยินพระแปลกันดิ
อืมๆเอาสาพี่น้องเลย เดี๋ยวต่อกัน อี พี หน้าคลิปหน้าเสี่ยวมาป้าน้องเพิ่นจักหน่อยก่อนเนาะ เอ่อเมื่อยบ่ล่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาเอ่อ คือคนบ่แข็งแรงแท้เป็นจั่งใด
มันจะเป็นจังได
ฮะ คือแบบกึกๆกะๆแท้ เออเอาจั่งว่ากันจ้ะพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ บ่ขอบใจหลายๆพี่น้องเบิดกุศลสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่ออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะเดี๋ยวจั่งหาไม้มาตอกเพิ่มเติมอีกเนาะ อัน
ให้ทางพอเพิ่นขึ้นตัด
ส่วนเจ้าอืมมีอยู่ติ
ไม้ไผบ้าน มีพุ่น
อืมโอ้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  โอ้ เป่าบ่น้องเออแล้วเป่านมบ่ ครับ เป่าเป่า เป่าแม่เป่าเป่า เป่าเป่าขึ้นกินนี่เป่าเงี้ยครับเป่า ครับ โอ้
จับบาดมือ
หลายเลยดิ
เขาได้นะ ใช้น้ำร้อนบ่นี่ หิวน้ำบ่ลูก อืม เอาโอเคสาพี่น้องเลยอยู่ดีมีแฮง บัดกุศลสุขคนเนาะสบายดี
สบายดีเลย
ก็สบายดีเลยไอ้ไม่ได้ว่าหยัง เออ อัน มีมีมีผัวมาเด่นมองคืน
มี
อัน แหวนในมือนี่มาใส่ ฮะ
ฟังนะ แม่นอยู่ในกระเป๋าน้อง
เห็นบ่
เลย
เออเนาะถามให้ช่างก็ได้ช่าง มีผัวมาเด่นมองคืนนี่
บ่ฮู้แหล้วแต่สร้างก็บ่อยู่บ้านเนาะ
บ่จันบ้าเนาะ
แต่ที่เพื่อนบ้านบ้านยาวนั่นแหละ
เออ เจ้าผัวมาหมั่นไม่รับจัก แล้วก็เมื่อวานนี้ยังไม่ได้เห็นแหวนอยู่ คำว่าไปซื้อเจ้าไปซื้อตอนไหนแหวน
บ่แหวนอยู่ในกระเป๋า
จะมีอยู่แล้วสิบ่
เลย
เออ เชื่องไว้อีกพี่น้องเอ้ย
บ่แหวนอยู่ในกระเป๋าทางเพิ่นให้หั่นเด้
อืม
ไม่ใช่
อ๋อมีเพิ่น ทางบอดี้เอาให้บ่
บ่แม่นโตนึกหั่น
โอ้มัน
ทางทางน้องมาแต่เวียงพุ่น
อืม น้องเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะโอ
เลย้
จ้าจ้าจ้าเอาโอเคสาพี่น้องเลยฮะไอ้ช่างหัวมีแนวแล้วนี่
หัวไปซื่อๆแหล้ว มีแต่สงสัยกันเรื่อยๆเนาะตายแล้ว
โย่ <laughs> เอาโอเคสพี่น้องกันเนาะจังว่ากันได้อพี่น้องเด้อ